แรกๆก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกไอซีรีส์เรื่องสงครามส่งด่วนเนี่ย แต่พอได้ดู EP แรกเท่านั้นแหละมึงเอ้ยหยุดไม่ได้ ก็รับชมจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการดูซีรีส์สงครามส่งด่วนทั้ง 7 ตอน เพื่อนๆสามารถรับชมได้ในทาง Netflix นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมในโรงหนังไม่เห็นมีเลยไม่ใช่ เขาฉายในแพลตฟอร์ม Netflix นะครับ เพื่อนๆต้องสมัครเข้าไปดูนะ ผมก็นะทนกระแสไม่ไหวจริงๆว่ะ เนื่องจากกระแสสงครามส่งด่วนนี่มันแรงมาก เปิดไปแพลตฟอร์มไหนก็มีแต่สงครามส่งด่วน สงครามส่งด่วน Thunder Express Thunder Express ว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ หลายสื่อหลายสำนักต่างก็ยกยอปอปั้น ต่างก็พากันอวย ต่างก็พากันสรรเสริญว่านี่คือซีรีส์ระดับตำนาน เป็นซีรีส์ที่ห่างหายร้างราจากวงการไปนาน ไม่ดูนี่ถือว่าพลาด เป็นซีรีส์ที่จัดได้เลยว่าขึ้นหิ้งได้เลย โอ้ นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเพื่อนๆ พอดู EP 1 จบปุ๊บ มีความรู้สึกอยากจะดู EP 2 ต่อขึ้นมาในทันที โอ้โห ทำไมมันทำถึงขนาดนี้วะ นะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อราว การเล่าเรื่อง ปมปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหนัง อุปสรรคต่างๆ นานาที่ตัวละครและทีมงานจะต้องเจอ การแสดงของนักแสดงทุกคนนี่คือตีบทแตกกระจาย นี่ดูนี่ติดเลยอะตอนหนึ่ง EP หนึ่งมันน่าจะประมาณชั่วโมงอะประมาณ 55 นาทีนะฮะ ตีกลมๆก็ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าดูจบก็ 7 ชั่วโมงอะแต่ดีที่มันฉายในแพลตฟอร์ม Netflix ไงเราสามารถกดหยุดได้แล้วก็มาดูต่อเนื่องได้อะไรแบบเนี้ยมันดีตรงนี้แหละ มันสะดวกตรงนี้แหละสามารถมาดูย้อนหลังได้ และความรู้สึกหลังจากที่ผมดูทุกตอนจบเนี่ยโหยถ้าคะแนน100เต็ม100ผมก็ให้100เต็ม100แหละครับ ไม่มีอะไรจะหักจริงๆ คือมันดีไปหมด ก็สมแล้วแหละครับที่รีวิวเวอร์หรือนักวิจารณ์หลายคนหลายสำนักเนี่ย ต่างยกยอปอปั้นและก็ต่างอวยให้เป็นซีรีส์ที่จัดได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ขึ้นหิ้งเลย เป็นซีรีส์ที่คุณภาพอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ ตรงนี้ยอมรับจริงๆ ใครที่กำลังลังเลอยู่แล้วก็ยังไม่มีเวลาดูผมอยากให้เพื่อนๆ หาเวลามาดูนะครับ ผมการันตีได้เลยว่าคุณจะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียเวลาแน่นอน มันเป็นซีรีส์ที่ควรค่าแก่การเสียเวลาดูอะ พูดมาสักขนาดนี้ บางคนที่ไม่ชอบผมแล้วก็คงจะบอกว่า โอ้ไอ้เศกมึงก็อวยเกิน เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่เนี่ย จ้างหาเลยกูไม่ได้สักบาท จริงๆ ผมก็เป็นคนดูคนนึงเหมือนพวกคุณนั่นแหละ แล้วก็รีวิวแบบตรงไปตรงมา ผมดูจบผมประทับใจผมก็ รีวิวไปตามนั้นแหละครับ พอดูจบปุ๊บเนี่ย ผมมีความรู้สึก หลายความรู้สึกมาก หลากหลายมาก มีทั้งความรู้สึกประทับใจ มีทั้งความรู้สึกเหนื่อย มีทั้งความรู้สึก ตื่นเต้น ความรู้สึกอิน ความรู้สึกน่าติดตาม รู้สึกมีพลังอย่างบอกไม่ถูก อยู่ๆมันก็มีพลัง โฉดช่วงขึ้นมาในหัวจิตหัวใจ รู้สึกอยากจะออกไปทำธุรกิจคนเนี้ยโอ้ยมันขนาดนั้นเลยเป็นบ้าเป็นบอขนาดนั้นเลย แต่มันก็ไม่ง่ายไงในชีวิตจริงอ่ะเนาะ กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเป็นยูนิคอร์นเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเนี่ย เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา แล้วที่บอกมึงรู้สึกเหนื่อยมึงรู้สึกเหนื่อยอะไรปะ ก็รู้สึกเหนื่อยกับการเอาใจช่วยตัวละครและก็ทีมงานเลยฮะ เวลาที่ตัวละครเอกและทีมงานพวกเขาเจอปัญหาพวกเขาเจอวิกฤตอะไรต่างๆนานาที่ถาโถมเข้ามาเจอคู่แข่งขัดแข้งขัดขาหักเหลี่ยมเฉือนคมอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันทำให้คนดูอย่างเราเอาใจช่วยไง แล้วเราก็อยากจะรู้ไงว่า เขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเขาจะผ่านมันไปได้ไหม และถ้าเขาผ่านมันไปได้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เขาจะผ่านมันไปด้วยวิธีไหนอะไรแบบเนี้ย มึงเข้าใจความรู้สึกคนมันอินป่าวะ มันน่าติดตามด้วยแล้วมันก็อินด้วยอ่ะ ตัวละครทุกตัวนี่คือตีบทแตกกระจาย และตัวละครทุกตัวเนี่ย ก็ให้ความรู้สึกกับผมที่แตกต่างกันออกไปอ่ะ บางตัวก็ทำให้ผมรู้สึกหลงรัก บางตัวก็ทำให้ผมรู้สึกเคารพนับถือน่าเกรงขามบางตัวก็ทำให้ผมหมั่นไส้ บางตัวก็ทำให้ผมรู้สึกอิจฉาบางตัวก็ทำให้ผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจ บางตัวก็รู้สึกโอ้โหกูเกลียดมึงจังเลยอ่ะ โอ้โหมันได้หลายรสชาติมาก ซีรีส์เรื่องนี้ควรค่าแก่การดูมากๆเลยครับ และถามว่าตัวละครตัวไหนที่น้องเศกชอบที่สุดครับ <laughs> ก็คงจะหนีไม่พ้นลูกพี่ลุยเจียผมอะครับ ไอตัวละครลุยเจียเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบสุดแล้ว ถือเป็น MVP สำหรับผมเลยก็ว่าได้ ผมว่ามันกวนทีนดีอะ มันเป็นตัวละครที่โหดมันฮาดี พูดคุยกับมันคำสองคำนี่มันด่าอย่างเดียว
ใครเขาแดกชาน้ำแร่กันวะ โง่ชิบหาย
เอาเลยเหรอพี่ ของยังไม่ทันวางเลยนะ
แล้วมึงจะถือไปหาพ่อมึงเหรอ ทุนน่ะ หาได้ยัง ต้องรอพวกกูอดตายก่อนไหม ขี้หมาอย่างมึงอะสมควรให้โดนคณินมันถีบตกรถไฟอะ
โอ้ย
มึงมันโง่ไง สมองกลวง จริงๆอ่ะ หัวมันก็กลวงได้โดนคณินถีบตกรถไฟละไอ้ควาย
มันพูดดีๆไม่เป็นนะ มันต้องด่าเสมอ แต่ในความด่าในความปากหมาของมันเนี่ย มันแฝงไปด้วยความจริงใจออกมาด้วย ไอ้ตัวละครลุยเจียนี่คือมันไม่มีเลสไนมันไม่มีอะไรแอบแฝงเลยนะ มันมีแต่ความจริงใจล้วนๆ แต่การที่มันแสดงคำพูดหรือกิริยาท่าทางที่หยาบคายออกมาเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่า เขาเคยโดนโกงมาก่อนไง ผมก็เลยพอเข้าใจหัวอกของตัวละครนี้นะ ซึ่งก็เป็นหัวอกเดียวกันกับพระเอกด้วย นั่นก็คือสันติแซ่ลี หรือพระเอกนั่นแหละ รับบทโดย คุณไอซ์นะครับ คนนี้ต้องบอกเลยว่าตีบทแตกกระจาย ไอซ์เนี่ยเขาทำให้ผมเชื่อเลยนะว่าเขาคือตัวละครสันติของ Thunder Express จริงๆอ่ะเขาคือ CEO ที่ติดดินที่พยายามจะพาธุรกิจของเขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จให้ได้ ผมเชื่อเลยว่าเขาคือ คนคนนั้นน่ะ แสดงดีไม่แสดงดีก็เขาทำให้ผมเชื่อไปแล้วว่าเขาคือสันติแซ่ลีอ่ะ <laughs> ไอเด็กยากจนที่มาจากดอยอ่ะ ขนาดนั้นเลย ถ้าถามว่าลุยเจียคือไฟคือความร้อนรุ่มใช่ไหม ไอตัวละครสันติเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ น้ำเย็นน่ะที่คอยปลอบประโลมเฮ้ยมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆ <laughs> มันถึงไปด้วยกันได้ไงไอ้สองตัวเนี้ยแล้วไอ้ลุยเจียเนี่ยเวลาคุยงานหรือคุยอะไรก็ตามเนี่ยมันด่าตลอดและสันติที่เข้าใจเนี่ยเขาก็ มึงใจเย็นก่อนไอ้ห่ามึงทำแบบนี้มันเกินไปไม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากผมโคตรชอบคู่นี้เลย และตัวละครต่อมาที่สวยที่สุดในเรื่องนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นนางเอกหรือเสี่ยวยู่นะฮะ น้องคนนี้มีเสน่ห์มากผมชื่นชอบการแสดงของน้องเขามากคนนี้ก็ทำให้ผมเชื่อเหมือนกันนะครับว่า เธอคนนี้คือตัวละครจริงๆในหนังเรื่องนี้ ดูไปก็แอบเขินในใจไม่รู้กูจะเขินทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือน้องเขาน่ารักไง น่ารักดูไปก็โอ้สะดุดตาจังเลยดูไปก็เพลินอยู่นั่นแหละ โอ้โหสะกดคนดูได้อยู่หมัดจริงๆนะฮะสำหรับความสวยความน่ารักของตัวละครเสี่ยวยู่นะครับ และส่วนตัวละครที่ จัดว่าหล่อนะถือว่าหล่อใช้ได้นะฮะก็คือตัวละครเคนนะฮะหรือ ลูกชายของเจ้าสัวคณินที่ นั่นแหละเหมือนกับในตัวอย่างใช่ไหมเขานำเสนอมารับช่วงต่อหรือมาแย่งตำแหน่งของสันตินะฮะที่ควรจะเป็น CEO ของ Easy Express แต่เผอิญว่าโดนหักหลังไงโดนเฮียคณินเท เฮียคณินก็เลยให้ลูกชายหรือเคนเนี่ยมาเป็น CEO แทน ก็เลยแค้นมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวการสร้างธุรกิจขึ้นมาแข่งขันขึ้นมาขัดขากันนี่แหละเกิดเป็นความแค้นขึ้นมาทำให้สันติเนี่ยต้องเปิด Thunder Express ขึ้นมาแข่งขันกับบริษัทที่ตนนำพาหรือก่อตั้งให้มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ Easy Express นั่นเองในตัวซีรีส์นะฮะประมาณนั้น และต่อมาที่ผมจัดให้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแย่งซีนความหล่อจากเคนนะฮะ ก็ออกมาไม่เยอะหรอก ออกมาทีก็ สะพรึงใช้ได้เลยทีเดียวนะก็คือตัวละครเลียมหรือแฟนของเสี่ยวยู่ เอาจริงๆก็ถือเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะสำหรับเสี่ยวยู่กับสันติที่ไม่ได้กันแต่ตรงนี้ก็เข้าใจเพราะว่า เลียมเขามาก่อนไงและเลียมกับเสี่ยวยู่เนี่ยพวกเขาก็ รักกันมานานแล้วอ่ะแล้วก็มีแผนจะแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วไงแล้วอยู่ดีๆสันติมึงจะเข้าไปเป็นมือที่3แล้วก็แย่งเสี่ยวยู่มาจากเลียมผมว่ามันก็ไม่แฟร์ อย่างที่บอกอ่ะใครมาก่อนก็ย่อมได้ก่อนใช่ไหมล่ะ ผมว่าเนี่ยมันเป็นความแฟร์นะเราต้องให้เกียรติกันด้วย ซึ่งตัวซีรีส์ก็ไม่ได้ขัดใจอะไรคนดูนะสุดท้ายเลียมกับเสี่ยวยู่ก็ได้กันไปตามระเบียบนะครับก็สร้างครอบครัวด้วยกัน ส่วนสันติก็ต้องผิดหวังไป และส่วนศัตรูหรือคู่แข่ง ที่แต่เดิมนี่ก็สันติก็ทั้งรักทั้งนับถือนะสุดท้ายก็ ทั้งเกลียดทั้งชังก็คือ เฮียคณินของบริษัทคณินกรุ๊ปนะฮะและสุดท้ายแกก็ผันตัวมาเป็นนี่แหละมาทำ Express เพราะได้ไอเดียมาจากสันติที่ไปเห็นงานไปเห็นขนส่งไปเห็นราคาจากจีนมันถูกกว่าไทยก็เลยไปดิวไอ้ธุรกิจ Easy Express เนี่ยมาเปิดไทยโดยผ่านเฮียคณินที่เป็นคนมีทุนน่ะแต่ว่ากระบวนการอะไรต่างๆนานานี่ก็คือสันติเป็นคนริเริ่มเป็นคน ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเอาอย่างนี้ซะแล้วก็พา Easy เข้ามาเปิดในไทยได้นะครับก่อนจะถูกเฮียคณินแกถีบหัวส่งนั่นแหละตัวละครเฮียคณินเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่แกออกมาเนี่ย ผมรู้สึกถึงความสุขุมนุ่มลึก ความรอบคอบ ประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนาน ความนิ่งความขรึมนี่คือโอ้โห ทรงพลังมากสำหรับตัวละครเฮียคณินนะฮะนักแสดงคนนี้แสดงดีมากๆผมชอบความนิ่งของแกเวลาแกออกมาแต่ละทีคำพูดคำจาของแกนี่ คมคายซะเหลือเกิน อารมณ์แบบ พูดน้อยต่อยหนักแต่ว่าเป็นตัวละครที่ขลังใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเฮียคณินนะครับและส่วนตัวละครต่อมาที่ผมรู้สึกโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะ เกลียดเลยแหละในตอนแรกๆผมรู้สึกเอาใจช่วยน้องนะ เอาใจช่วยตัวละครเหล่านี้นั่นก็คือตัวละครนุกนะครับนุกเนี่ยก็คือเป็นลูกน้องของลุยเจียอยู่ฝ่าย IT ฝ่ายแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นฝ่ายเขียนโค้ดฝ่ายโปรแกรมฝ่ายสร้างระบบให้กับ Thunder Express นะฮะซึ่งภายหลังตัวซีรีส์ก็มาเฉลยว่า ตัวละครนุกคือหนอนบ่อนไส้ น่าเสียดายมาก ตอนแรกๆผมก็รักนางนะผมก็ชื่นชอบนางนะนางก็น่ารักดี พอซีรีส์เฉลยเท่านั้นแหละว่านุกคือหนอนบ่อนไส้คอยส่งข่าวให้กับเคนตลอดเนี่ย โอ้ยห่ามเงย เป็นมึงนี่เอง ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่ใหญ่ไอเนี่ยไม่ใหญ่แรงใต้เนี่ย พี่แกเป็นคนใต้ไงแกจะพูดออกสำเนียงใต้ๆหน่อยอะตอนแรกผมคิดว่าไม่ใหญ่อันนี้ แต่จริงๆโอ้ยไม่ใช่ไม่ใหญ่คนนี้ทำงานดีมากเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทำงานจริงจังขยันขันแข็ง ไม่มีอะไรฮะไม่มีพิษภัยอะไร สรุปสุดท้ายเป็นน้องนุกครับที่เป็นหนอนบ่อนไส้ แม่น่าเสียดายจริงๆ ไอ้ลุยเจียเนี่ยแรกๆก็ทั้งด่าทั้งตำหนิใช่ไหมพูดจาทีไรแม่งด่าตลอดเลย แล้วผมชอบตอนนึงที่ ต้องไล่ออกอ่ะ แรกๆลุยเจียนี่คือช็อกมากเพราะลุยเจียคิดว่าคนนี้แหละ คือม้าที่ดีคือม้าศึกที่ดีใช่ไหมเขาถึงคอยเคี่ยนคอยกลด่าเสมอคอยกลด่าตลอดแต่สุดท้ายนุกทำให้ลุยเจียผิดหวังนะฮะก็บอกเลยว่ามึงรีบออกไปเลยก่อนที่กูจะเรียกตำรวจถ้ากูยังเห็นหน้ามึงอยู่ในบริษัท กูเรียกตำรวจมาจับมึงแน่ แล้วไม่ด่าด้วยนะ ไม่ด่าอีสัตว์ เหี้ยอะไร ไม่ด่าเลยไม่ด่าแม้แต่คำเดียวไปไหนก็ไปเพราะเนื่องจากตัวละครนุกเนี่ยนางก็มีปัญหา นางก็มีประเด็นที่ ทำไมนางถึงต้องโกงทำไมนางถึงต้องเอาข้อมูลในบริษัทไปส่งต่อให้กับเคนหรือทาง Easy Express นะฮะนางก็มีเหตุผลของนางเพราะว่าคุณแม่ของนางป่วยไงต้องใช้เงินเยอะ ตรงนี้ก็พอเข้าใจได้ แต่ที่รับไม่ได้ก็คือเอาปัญหาส่วนตัวมาทำร้ายหรือผลประโยชน์ส่วนรวมในบริษัทในตอนที่สันติกับเสี่ยวยู่ถามว่าทำมานานเท่าไหร่แล้วมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนทำไมถึงทำกันแบบนี้ น้องนุกหรือตัวละครนุกเนี่ยก็มีท่าทีที่ ต่อต้านนะมีท่าทีที่เอ็กอักโวยวายขึ้นมา ทั้งที่ตัวเองผิดนะแต่เหมือนไม่ยอมรับผิดเล่นใหญ่เป็นแบบนะละครเวทีเลยด่าหนูเลยเงินเดือนมึงเท่าเนี้ยมันไม่พอหรอกที่จะรักษาแม่หนูอ่ะหนูก็จำเป็นต้องทำไง ต้องเอาข้อมูลไปขายเพื่อที่จะได้เอาเงินเนี่ยมารักษาแม่เอาข้อมูลไปให้เคนอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเหตุผลของนางเว้ย แต่ประเด็นก็คือ ที่หนูทำเนี่ยมันเป็นส่วนรวมไงหนู นึกออกปะมันเป็นภาพรวมมันเป็นองค์กรน่ะ แล้วหนูมาทำกับ ส่วนรวมแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องไง ทั้งสันติทั้งเสี่ยวยู่ก็โอ้กูไม่คุยละกูไม่คุยละ กูไม่คุยเลยหนีเลยไอ้ลุยเจียมึงลูกน้องมึงจัดการเอาเอง อย่างที่บอกนะลุยเจียแม่งก็ผิดหวังแม่งโคตรผิดหวังเลย ก็บอกให้ไอ้นุกเนี่ยรีบไปซะคือรีบไสหัวออกไปจากบริษัทให้มันพ้นๆเลยซึ่งนุกก็ต้องออกจากบริษัทไปจริงๆนะฮะ และอีกคนหนึ่งที่ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าเขาจะเป็นหนอนบ่อนไส้อะ คนคนนั้นก็คือพี่นิพนธ์ครับ ตอนแรกๆเนี่ยในช่วงแรกๆที่ผมเห็นแกในช่วง EP ต้นๆนะไม่รู้ EP ไหนนะ โอ้โห ตัวละครตัวนี้ <laughs> ผมชื่นชอบแกมาตั้งแต่ Friend Zone ละเป็นตัวละครที่ มีเสน่ห์นะ เหมือนจะจริงจังเหมือนจะติ๊งต้องเหมือนจะไม่ค่อยเต็มแต่พี่แกโอเคอ่ะคนแบบเนี้ยทำงานโอเคไปทำงานด้วยความเต็มใจขยันขันแข็งดีมากแรกๆผมก็ไม่คิดว่าแกจะเป็นคนที่มีพิษมีภัยอะไร เห็นแกทำงานดีไงเหมือนแกเป็นผู้จัดการคอยสั่งแบบคนส่งของอ่ะคนขนของออกมาจากรถแล้วก็เตรียมส่งของอะไรเงี้ยแกจะเป็นคนสั่งคนแบบ QC อะไรแบบเนี้ยแกก็สั่งดีนะประมาณว่าของหนักให้เอาไว้ข้างล่างนะครับของเบาเนี่ยให้เอาไว้ข้างบนอย่าเอาของหนักมาทับของเบานะครับอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวกล่องมันจะบุบกล่องมันจะเป็นรอยเดี๋ยวสินค้าจะเสียหาย แกทำงานดีเว้ยผมชอบนะ ผมชอบคนในลักษณะแบบนี้ มันรู้สึกว่ามันไม่มีพิษมีภัยดีมันเหมือนไว้ใจได้แต่สุดท้ายโอ้โหไอ้ห่าแม่งงูพิษดีๆนี่เองสุดท้ายยังเป็นหนอนของไอ้เจ้าเคนมันนะ ไม่น่าล่ะเอ้าผมก็สงสัยอยู่ไอ้นุกมันออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไม เนาะข้อมูลมันรั่วไหลออกไปได้อีกแสดงว่ามันจะต้องมีหนอนมากกว่าหนึ่งตัวซึ่ง สันติก็สันนิษฐานถูกจริงๆซะด้วยนะฮะสรุปคนที่สองก็คือ คุณพี่นิพนธ์นั่นเองนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งตอนสุดท้ายใช่ป่ะกำลังจะไปส่งของที่สนามบิน รถไม่มีเล่มแล้วตำรวจตั้งด่านพอดีไงตอนนั้นทางตำรวจก็ต้องยึดรถไว้ตามระเบียบเพราะว่ารถไม่มีเล่มไงที่ไหนได้ไอพี่นิพนธ์แม่งเอาเล่มรถมาซ่อนไว้ในเสื้อครับสันติจับได้สันติตีนถีบเลยไอ้เหี้ยกูไล่มึงออกเป็นอะไรที่สะใจมากและไอ้ที่มึงโดนน่ะที่มึงโดนจับยา มึงบอกมึงพักผ่อนน้อยมึงก็เลยต้องขอสักตัวใช่ปะ มึงก็เคลียร์ของมึงเองเถอะกูไม่ช่วยมึงหรอกไอ้ห่า มึงไปบอกลูกพี่ตัวจริงของมึงมาเคลียร์ไอ้เคนน่ะหลังจากที่สันติตีนถีบสันติก็ รีบซิ่งรถไปส่งของที่สนามบินเลยนะฮะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นเพื่อนๆก็ลองไปดูเองก็แล้วกันประมาณนี้ฮะที่ผมรู้สึกชอบใจนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ย ก็เห็นจะเป็นไอ้ตัวละครลุยเจียนี่แหละ ตั้งแต่ที่พระเอกไปทาบทามให้มาเป็นหุ้นส่วนด้วยกันแล้ว แรกๆพระเอกก็ใส่สูทใช่ปะไปคุยอย่างดีเลยเด้ไปเจรจาเลี้ยงข้าวอย่างดีคุยภาษาจีนเด้แล้วแม่งแบบแม่งตัดบทอ่ะไอ้ลุยเจียแม่งเป็นตัวละครที่ขวานผ่าซากแล้วก็ ชอบตัดบทดีมากไอ้เฮียกูพูดไทยได้กูโตเยาวราช พระเอกแม่งก็สตันแม่งผมโคตรชอบเลย <laughs> ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนในลักษณะไอ้ลุยเจียเนี่ย ผมแนะนำให้รักษาเขาไว้นะ จริงๆ ถึงแม้มันจะเป็นคนที่เนาะ คบไม่ค่อยได้ปากหมาก็เถอะ แต่แม่งมันจริงใจว่ะ ผมชอบที่มันจริงใจแล้วก็ ร่วมหัวจมท้ายกับเราไปตลอดทั้งเรื่องอ่ะ มันไม่แบบมีเลสไนมันไม่มีอะไรแอบแฝง ทุกอย่างมันโปร่งใสหมด ทุกอย่างมันเคลียร์หมดอ่ะ มันไม่อิจฉาริษยา มันไม่เป็นพิษเป็นภัย ถึงแม้ภายนอกมันจะดูอันตรายดูไม่น่าคบแต่มันคบได้อะเพื่อนแบบนี้หายากผมบอกให้ ถ้าใครมีเพื่อนแบบนี้อยู่ก็รักษาเขาไว้ดีๆนะฮะ ไม่แน่นะในอนาคต คนแบบนี้แหละ ที่จะช่วยคุณผ่านวิกฤต หรือไม่ก็ช่วยคุณผ่านเรื่องนั้นๆไปได้ แม้ในสถานการณ์นั้นมันจะไม่เหมือนคนที่เข้ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวก็ตามอ่ะ แต่ไอ้คนแบบนี้แหละ ที่ผมเคยมีนะฮะ แล้วตอนนี้เขาก็อย่างว่าแหละก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตนะ เนื่องจากเขาก็มีครอบครัวไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ลูกสอง ก็ดีใจกับมันด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยากรบกวนมันแล้วแหละ แต่สมัยเรียนเนี่ย ผมเคยพึ่งพามันบ่อยไอ้คนแบบเนี้ย มันก็ประมาณไอ้ลุยเจียนี่แหละ เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดมาก ถามว่าน่าคบไหมก็ไม่ เพราะคำพูดคำจานี่มันกวนบาทาสุดๆ เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซาก พูดไม่ม่วนอ่ะ เป็นคนที่พูดไม่เพราะ พูดอะไรออกมาแต่ละทีนี่คือแม่งด่าอย่างเดียวอ่ะ เป็นคำหยาบอย่างเดียวอ่ะ เวลาไม่พอใจอะไรแม่งด่าตลอด ใช้คำหยาบด่า แล้วผมแม่งก็เป็นแบบอารมณ์โรคจิตอ่ะ เวลามันด่ามาแม่งผมขำไปผมชอบใจเว้ยชอบให้มันด่า <laughs> คือด่าแล้วมันบันเทิงดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมึงโหดมันฮาว่ะเอ้ยกูชอบมึงว่ะ รักษาไว้ดีๆคนแบบนี้ เพราะความจริงใจเป็นสิ่งที่หายากมาก ผมถึงชอบตัวละครลุยเจียไง ผมดูตัวละครนี้ทีไรอ่ะ เวลามีฉากของลุยเจียทีไรเนี่ย ผมคิดถึงเพื่อนผมคนนั้นเลย ถือเป็นตัวละครที่ผมชอบสุดแล้วในซีรีส์เรื่องนี้ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวซีรีส์ สงครามส่งด่วน ก็ไม่เชิงว่าสปอยนะ <laughs> เนาะ นิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อนๆนะนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปดูจริงๆ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ อย่างที่บอกอ่ะ ควรค่าแก่การเสียเวลาดูอย่างยิ่ง หลายคนที่ดูแล้วคงจะเห็นด้วยกับผมอะ ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดีจริงๆ ดูแล้วติดดูแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาในทันที <laughs> ดูแล้วรู้สึกโอ้โหกูอยากจะออกไปทำธุรกิจในตอนนี้เลยอะอะไรแบบเนี้ย มีใครเป็นปะ <laughs> รู้สึกมีพลังใจแปลกๆ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ